สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดถูกใจใน TikTok กันนะคะ จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า KM Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันเลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็สามารถไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันให้เรียบร้อยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินด้วย Google ตรงนี้กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรกแล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมเงินก็สามารถเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ และช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีให้เลือก3ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ และช่องทางที่ 3 ก็จะเป็น Cryptocurrency เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ไปกันที่เติมเงินได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะกลับมาที่คำสั่งซื้อกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดถูกใจใน TikTok กันนะคะ แล้วก็จะคลิกไปตรง TikTok กันเลยเนาะ ต่อมาเราจะไปที่หมวดหมู่กันนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะ ถัดมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยหรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok กันนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ ขออภัยแล้วเราก็จะไปที่คัดลอกลิงก์กันตรงนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะจำนวนที่เราต้องการเราก็จะใส่เป็นจำนวน 100 นะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่ 9 ชั่วโมง 52 นาทีนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายไม่ถึง 1 บาทนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็ไปที่สั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบกำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเอง ต่อมาในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่100 บาทกันอีกด้วย และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังพบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอให้กับแอดมินได้เลย โดยเราจะเข้าไปต้องติดต่อแอดมินกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอให้กับแอดมินของเราได้เลย หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ส่งตั๋วกันได้เลยค่ะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมี QR code ขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินของเราได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะกลับมาที่หน้า TikTok กันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดถูกใจของเราก็มีอยู่36ถูกใจนะคะเราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดถูกใจของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง ตอนนี้นะคะยอดถูกใจของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้งคือตอนที่ยอดถูกใจของเราขึ้นมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะยอดถูกใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมระบบก็มีแถมมาให้เราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราจะไปลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ